กราบสวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านอาจารย์หมอเขียวและครูทุกท่านนะคะวันนี้ดิฉันรัตนา กิจเกื้อกูลจะมาขอส่งการบ้านในหัวข้ออยู่อย่างไรในสถานการณ์โควิดนะคะ แต่ก่อนที่จะพูดถึงวันนี้ การบ้านวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านครูทุกท่านคราวที่แล้วที่มาส่งการบ้านและแนะนำไปให้ในเรื่องของการ ไปสอน ไปสั่งสอน ศิษย์ ที่ว่าตอนนั้นที่มีปัญหาในเรื่องว่า เด็กมาขอความรู้เรื่อง NFT แล้วเราบอกว่าเราเนี่ยทำไม่ได้แต่ในขณะเดียวกันเราก็เลยมองเห็นเป็นช่องทางในการที่เราให้ความรู้เขาได้แล้วก็เป็นการเตือนสติเข้าไปได้และในที่สุดก็ประสบความสำเร็จเพราะว่าเขาก็เรียนรู้ไปในไกลๆว่ามันคืออบายมุขซึ่งเวลาเมื่อเขานำไปใช้ในการ present งานเขาก็เอาตรงความรู้ตรงนั้นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ตรงนั้นเอาไปให้ผู้อื่นด้วยตรงนี้ก็เลยต้องกราบขอบคุณท่านครูท่านที่แนะนำมาด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ตอนนี้คือเนื่องจากว่าพอเราทำงานในอาชีพครูเนี่ย ช่วงนี้สถานการณ์โควิด ระบาดในเด็กเยอะแล้วก็ตัวเองส่วนตัวเองเนี่ยยังไม่ได้ฉีด วัคซีนกระตุ้นเข็ม3ซึ่งแต่ตอนนี้ฉีดแล้วนะคะคือก่อนหน้านี้เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องไปฉีด กระตุ้นเข็ม3เพื่อที่ว่าไม่ให้เกิดปัญหาจากทางเรา แต่ก็กลัวเพราะว่าพอเราได้รับข้อมูลเยอะแล้วเนี่ยว่า ฉีดแล้วอาจจะส่งผลกระทบในหลายๆด้านปัญหาต่างๆที่ตามมาแต่ก็มานึกถึงได้ถึงคำที่ท่านอาจารย์ของเขียนบอกว่า จริงๆถ้าคนที่จะต้องไปอ่ะยังไงก็คือต้องไป ถ้าไม่ว่าคุณจะฉีดหรือคุณไม่ฉีดถ้าถึงเวลาที่คุณจะต้องไปก็ไปเพราะนั้นเราก็อย่าเสียเวลาไปกับความกลัวเพราะว่ายิ่งเรากลัวเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ย เป็นได้มากขึ้น แล้วก็สิ่งที่ฟังจากท่านอาจารย์หมอเขียวมาตลอดก็จะจำได้ว่าหนึ่งก็คือคุณต้องไม่ประมาทต้องมีชีวิตอยู่อย่างไม่ประมาทเราก็เลยโอเคเราเก็บเรื่องความไม่ประมาทนี้ไว้แต่ว่าในใจตั้งแล้วว่ายังไงเราก็ต้องไปฉีดวัคซีนเพื่อว่าเราจะได้เป็นต้นแบบของครอบครัวด้วยเพราะว่าที่บ้านเนี่ยกับคุณพ่อคุณแม่ที่สูงอายุแล้วเขาก็ยังไม่มีใครฉีดเขาก็รอเราฉีดเพราะเขาก็กลัวปัญหาต่างๆตามมาแต่นี้เนื่องจากว่าพอเรารู้ว่าอ๋อ เรามาอ่านในไลน์ก็เจอว่าอ๋อคนที่ไปฉีดมาเขามีสภาวะปัญหา เป็นพิษต้องถอนพิษต้องทำดีท็อกซ์ต้องกินอาหารร้อนเย็นซึ่งเราก็มีความรู้เรื่องยา9เม็ด นะคะเราก็นำมาใช้ก่อนที่เราจะไปฉีดวัคซีนเลยซึ่งตอนนั้นได้ไปฉีดไฟเซอร์น้องที่เขาฉีดไฟเซอร์มาแล้วก็คุณแม่ได้จะต้องไปฉีดโมเดอร์นาเนี่ยเราก็มาศึกษาข้อมูลก่อนเลยว่าต้องทานอาหารไม่มีพิษนะก็เลยจะมาเคร่งครัดช่วงนั้นมากเลยในแง่ว่าทานอาหารพืชจืดแล้วก็ งดพวกชากาแฟ อาหารของทอดของกรอบๆมันซึ่งมันก็เป็นอบายมุขซึ่งเราเสพติดอยู่อะค่ะมันก็ถือว่าเป็นช่วงนึงที่เราได้ช่วยตัวเอง เป็นการตั้งศีลขึ้นมาในตัวว่าเราจะงดของมีพิษทั้งหมดเข้าไปในร่างกายเพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปรับพิษก็คือตัววัคซีนนะคะ เข้ามา แล้วพอหลังจากนั้นเราก็รู้ว่าถ้ารับวัคซีนมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการระบายออกเพราะว่าวัคซีนมันเป็นพิษร้อนก็เลยนำความรู้มาใช้ว่า โอเคเราอาจจะต้องดีท็อกซ์นะซึ่งพอเรารับประทานอาหารที่มัน ไม่มีพิษเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วพอเราไปฉีดวัคซีนเข้ามา ประกอบกับว่าเราไม่กลัวแล้วเราก็มีความมั่นใจว่าเดี๋ยวเราจะต้องถ่ายออกปรากฏว่ามันก็ไม่มีผลกระทบกลับมาเลยหลังจากที่เราฉีดวัคซีนเข็ม3แล้วก็เป็นส่งเป็นแรงเหนี่ยวนำให้กับคุณแม่เนี่ยพอคุณแม่ไปฉีดโมเดอร์นามาซึ่งคุณแม่เนี่ยอายุ75แล้วคุณแม่ก็ปฏิบัติตามเคร่งครัดตลอดก็คืองดของหวานงดชากาแฟงดทานเนื้อสัตว์ แล้วก็หลังจากกลับมาแล้วก็ขับถ่ายได้ดีทำดีท็อกซ์บ้าง ก็ปรากฏว่าเราสามารถผ่านช่วง การไปฉีดวัคซีนมาโดยที่ไม่เกิดปฏิกิริยาเหมือนคนอื่นที่ว่าเขาต้องปวดแขนเจ็บแขนหรือว่ามีไข้ซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณกับทาง ท่านอาจารย์หมอเขียวแล้วก็เนี่ย สูตร ยา9เม็ดที่เอามาใช้ช่วยให้กับตัวเองแต่สิ่งที่สำคัญที่ได้เรียนรู้คือความกลัวนี่มันสำคัญมากที่สุด สำหรับเราทุกคนณตอนนี้ ว่ายิ่งเรากลัวมากแต่เราก็ละเลยที่จะไม่ เรากลัวแต่เรากลับกล้าไปกินของอาหารที่เป็นพิษ มันก็จะยิ่งทำให้เราเกิดการติดเชื้อโควิดได้ง่ายซึ่งพอตัวดิฉันเองเนี่ยมาบอกกับเพื่อนที่ทำงานว่าตัวเองเนี่ยเพิ่งจะฉีดเข็ม3เพราะตอนนี้สถานการณ์โควิดแพร่ระบาดในโรงเรียนเนี่ยก็มีหลายเคสอยู่ ซึ่งแต่ละคนที่เขา เป็นติดโควิดเนี่ยเขาก็บางคนก็ฉีดเข็ม4บางคนก็ใช้เจลแอลกอฮอล์เยอะแยะเลยเราบอกว่าเราไม่ได้ใช้มากขนาดนั้นแต่เราในเรื่องความสะอาดแล้วก็เน้นเรื่องอาหารเป็นหลักตรงนี้ที่ทำให้มีชีวิต อยู่กับสถานการณ์โควิดได้อย่าง สบายใจแล้วก็ไม่ประมาทต้องขอขอบคุณมาทาง แพทย์แผนไทยวิถีธรรมด้วยค่ะค่ะวันนี้ขอส่งการบ้านแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ อนุโมทนากับรัตนานะคะ ได้รับประโยชน์จากการที่เข้ามาร่วมเรียนรู้ แล้วก็ได้ทั้งการเอาไปประมาณในการกระทำในหน้าที่ของเราด้วยนะคะ และก็ในเรื่องของการดูแลตนเองด้วยค่ะ ค่ะ พี่น้องจะเพิ่มไหมคะ เมย์เชิญค่ะ
ก็รู้สึกดีนะคะ รู้สึกเหมือนมันเป็น ถ้าดูหนังก็ต้องบอกเป็นซีรีส์เนาะเป็นภาคไปเรื่อยๆแล้วก็มีความก้าวหน้าเนาะในทางปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อนุโมทนาบุญนะคะ เป็นการบ้านที่ดีค่ะ และมีคุณค่ามากค่ะ